โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับผมกับในเกมฮีโร่ ออฟ นิวเวิทหรือว่าเกม HoN กันอย่างเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นฮีโร่ที่เรียกได้ว่าเพิ่งมา ใหม่อาจจะไม่สดอาจจะไม่ร้อนเท่าไหร่ก็นานแล้วล่ะก็ deadlift นั่นเองครับผมซึ่งผมก็เคยทำคลิปสอนฟาร์มไปแต่ว่ายังไม่เคยทำสอนเล่นจริงๆจังเลยก็วันนี้มาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงครับผมก็ตัวนี้นะครับก็จะมีการปรับเป็น skill 3 เล็กๆน้อยๆเป็นการใช้ mana แทนการใช้เลือดที่เมื่อก่อนใช้เลือดนะผมซึ่งผมว่าตัวนี้มันเก่งมากเก่งโคตรโคตรโคตรเทพเจ้าในการยืนเลนกลางแหละผมว่านะ
The creatures of the corruption
มันโหดจริงๆจะโหดยังไงก็ต้องมาดูกันเลยครับผมก็วันนี้ผมมาในร่าง
will find themselves ensnared in roots and vines.
อวตาร The Grand Druid หรือว่า Druid นักบวชผู้น่าเกรงขามนั่นเองครับผมก็ นี่
The cycle remains unbroken.
มากับหมวก ของเขาแล้วก็มีหญ้า <laughs> รากไม้งอกที่ข้างหลังด้วยครับผม มันจะเป็นไม้นะตัวนี้แบบผู้พิทักษ์ป่าอะไรอย่างงี้ป่ะ
The corruption must not advance.
ผมจะเป็น skill 3นะครับผมมันโกงมากเนี่ย เห็นป่ะมันเสกปุ๊บโดนเกือบครึ่งหลอดละแถมไม่ทำ damage กับ creep อีก
Tree will bring defenders to the surface.
ใช้ mana ก็ น้อย แถมดันป้อมไวอีกต่างหากผมว่าตัวนี้มัน เก่งมาก
I must remain rooted
เนี่ยดูดิ
a moment longer.
ดูดิ มันฆ่าได้เลยเนี่ย โคตรเทพเลย
If I can repurify you, I will.
ผมว่าเวล 2ผมฆ่าได้ อะ แล้วพอ creep อีกฝ่ายหรือว่า creep เราตายปุ๊บมันก็จะเสกลูกขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนี่ขนาดด็อกเตอร์ที่ว่าโหดๆมันโดนผมกดแล้วเนี่ยเห็นป่ะ
I feel it in the ground.
เผลอๆผมฆ่าได้ด้วยเนี่ย เล็ง skill 2ดีผมจะเป็น skill 2กับ skill 3นำครับผม skill 1ผมไม่ up นะ ulti ผมก็จะไม่ up เพราะว่าผมว่ามันห่วยเกินไป ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อยากเห็นตัวจังเลยผมฆ่าได้เลยจริงๆนะ
Place is safe.
ถ้าสมมติว่าเขาเดินแหลมมาผม up เป็น skill 2แล้วกันนำไว้
The cycle remains unbroken.
โอ้โหพลาดละ
I feel it in the ground.
skill ถ้า ผมใช้ skill 2 ทันตายตายตาย เนี่ยเรียบร้อยครับผมน่าจะตายแล้วล่ะ ดูดิโคตรโกงโคตรของโคตรโกง อย่างที่บอกเลยมันเก่งมากตัวเนี้ย
Corruption will find themselves ensnared in
skill 3กับ2เท่านั้น skill 1ไม่ต้อง up จริงๆ เมื่อกี้เห็นได้ชัดเลยว่ามันเก่งขนาดไหน ด็อกเตอร์ตายอ่ะ
Feel it in the ground.
ด็อกเตอร์ที่ว่าเป็นตัวยืนเลนกลางเข้มๆนะ มันโดน
Life is infinite.
ง่ายๆเลยเห็นว่า เนี่ยเดี๋ยวตายเลยตายอีกรอบเนี่ยทำมันเล่นถ้ามันแหลมมามันตายเลยเนี่ย แหลมมาตี creep คือตายอ่ะผมพูดได้แค่เนี้ย
I can repurify you, I will.
เฮ้ยไม่ โดนไม่โดน ได้อยู่ได้อยู่ ต้องเล็งให้ดีครับผมให้มันโดนให้ creep หันไปลุมตีมันให้เยอะที่สุดอ่ะ นี่เห็นป่ะผมตีใกล้มันต้องรักษาระยะจากผมอ่ะ นี่ขนาดผมตีใกล้นะตายอีกแล้วผมว่า
Has robbed
เฮ้ยผมตายว่ะรอบเนี้ยผมโดน creep ลุมตีอยู่ โอ้ยอย่าเข้าเลยอ้าวได้ฆ่าได้ครับผมเนี่ยโกงโคตรดูดิ skill 2อะ skill 3มันแทบไม่มี ระยะเวลาการใช้ skill หรือว่าระยะเวลาการล่าเลยอะแล้วยังมีลูกมาบัง creeper อีก โคตรโหดเนี่ยเห็นป่ะมันยิงให้โดนผม <laughs> เก่งมากตัวนี้แนะนำให้ไปเล่นกันนะผม ถึงแม้ว่าผมจะทำช้าไปหน่อยก็แต่ผมว่ามันเทพมากแถมดันป้อมโหดด้วยไม่ต้องอัพอะไรเยอะแยะ3-2 3-2 ulti ไม่ต้อง skill 1ไม่ต้องด็อกเตอร์เวล3ผมไปเวล6แล้วเนี่ย
Dead no longer see
เป็นตัวที่เล่นง่ายมากๆอ่ะ และเก่งไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรมากมายครับผมแต่ช่วง late game มันจะอ่อนไปหน่อยนึงอันนี้เป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆถ้าแหลมมาแถวเนี้ยโดนตายเลยเนี่ย
How dare you corrupt my
เนี่ยครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอด
Life is
2 skill ครึ่งหลอด แต่ว่ามันใช้ mana เยอะหน่อยผม mana จะหมดเลยนะถ้าไม่ได้ไปเก็บ rune อะ mana มันอาจจะไม่พอโอ้โหแล้วมัน lag แล้วเนี่ย
From decay. Remember.
ผมมองรี mana ดีกว่า แล้วก็ทำเป็นพวกฮิวหรือว่าทำเป็นพวก
Your corruption
Abyssal Skull ดีกว่า Skull หรือว่าไอ้ดูดเลือดหมูนั่นแหละ เราจะได้ ทำให้ลูกเราเก่งขึ้นแล้วก็ดัน creep ได้ว่าเอ้ยตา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 ยผมตาย mana ไม่พออีกสวยชิบเป่งเอ้ยแต่ฆ่าได้เนี่ย แต่ผมจะโดน creeper ฆ่าเนี่ยรอบนี้อ่ะยังไงเนี่ย ยืนหลังยืนหลังยืนหลัง ยืนหลังโอ้โหถ้าผมมี skill 2ผมฆ่าได้อีกรอบอ่ะเนี่ยเผลอๆยังไม่มี skill 2ผมก็ฆ่าได้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตีมัน เฮ้ยอีกทีเดียวเอง คีบบางโว้ย
The circle remains unbroken.
<laughs> นี่ครับผมออกเป็น Ring of the Sorcery ดีกว่าหรือว่า Rimana
Safe.
โกงมาก พูดได้คำเดียวว่าโกงมากๆแต่ไม่ค่อยเห็นคนเล่นกันผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน
Become victim of
ซึ่งบางคนเล่นเงี้ยผมเห็นบางคนหลายๆคนเล่นอะอัพเป็น ulti เงี้ยซึ่งมันห่วยมาก ulti ช่วงแรกไล่4 วิโหมันตีแตกอะแป๊บเดียว อัพ2 3เนี่ยเทพสุดในโลกแล้ว
Remain rooted.
เนี่ยเดี๋ยวผมไปฆ่าได้อีกเนี่ย1ก็ไม่ต้องอัพ1ก็ห่วยพอกันอะ มันใช้ skill ใช้เวลาไล่ตั้งนานถ้าสมมติว่าจะเอามาเพื่อใช้ skill 1อะผมแนะนำให้เล่นเบเฮมอสดีกว่า
The corruption
ใจเย็นเดี๋ยวค่อยเข้า โอ้โหเวล6แล้ววะหนีได้ละยากแล้วตอนนี้ ถ้าจะฆ่าด็อกเตอร์ได้ต้องฆ่าประมาณสักก่อนเวล6อะ
Forests of New Earth.
นี่อ่ะมีคนมาดัก gank ด้วยวะ นี่อ่ะดัก gank ว่ะดัก gank ว่ะ เข้ากลางกันใหญ่เลย เฮ้ยแต่ผมก็อาจจะตายได้นะเพราะว่าแพนด้ามันก็ skill แรงอยู่ด็อกเตอร์มันพุ่งมาแพนด้าพุ่งตาม แพนด้าโดดตามไม่ใช่พุ่งตาม
How dare you corrupt my
ตอนนี้ก็ จริงๆมันดันป้อมด้วยนะ skill 2ของเราเนี่ย ฆ่าคนก็ได้ดันป้อมก็ได้เทพมาก แถม melee mana แล้วนี่ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นอ่ะเนี่ยดูดิ <laughs> creep มาเรื่อยๆยังไงมันก็ต้องมีศพเรื่อยๆครับผมแล้วมันก็เสกลูกน้องเสกศพมาเรื่อยๆอ่ะ มาอีกแล้วเหรอวะมาอีกแล้วเหรอวะ มาอีกแล้วเหรอวะมาอีกแล้วเหรอวะ มาอีกแล้วเหรอวะ อ้าวละยังไงชิปเปอร์ยังโอ้โหด็อกเตอร์มาด้วย ฆ่าชิปเปอร์กันดีกว่า ผมจะตายไหมเนี่ย skill 3นี่ก็ cooldown นานจริง ฆ่าด็อกเตอร์ดีกว่าผมว่าฆ่าง่ายกว่าอีก มันไม่มีรองเท้าไงด็อกเตอร์ เดี๋ยวก็ตายละลุมตีรัวๆผมจะใช้ skill 2ใส่ด็อกเตอร์ดีกว่า แต่จริงๆผมอยากใช้กับไอ้นี่มากกว่าวะ ใช้กับชิปเปอร์พลาดแล้วผมพลาดแล้วน่าใช้ skill 2ใส่ด็อกเตอร์ไอ้ใส่ชิปเปอร์ ชื่อมันคล้ายกันยังวะ ไหน นี่นี่นี่ไงเรียบร้อย up 1แล้วกันผม up ทิ้งไว้แล้วกัน แล้วนี่อะไรเนี่ยฮะ นี่เอาฆ่าได้เนี่ยเพราะว่า ulti มามันแชร์ damage กับลูกผม เรียบร้อยครับผมโดน slow โดนลูกตีโคตรเท่ เอาได้ปะ แต่ข้อเสียคือ cooldown มันค่อนข้างเยอะไปหน่อยนึงอะ เนี่ย เอ้ยผมพลาดว่ะ skill ไม่โดนเลย เฮ้ยเริ่มเยอะละเริ่มเยอะละเอ้ยเยอะเยอะเยอะใจเย็นดีกว่า ไม่น่ารอดนะผมว่า แพนด้าเนี่ยไม่น่ารอดแล้วหนึ่งตัว เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวหรือเปล่า เฮ้ยผมขี้เกียจไม่น่ามันตีเลยโอ้ยโหย อามันตีไปไม่ทันโอ้ยนิดเดียววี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 เดียว เดียวเดียวใจเย็นๆโอ้ย มันเสี่ยงตายขนาดนี้วะเนี่ย มันมาอะไรกันเยอะแยะไปหมดวะเนี่ย เนี่ยผมจับไปจับไป จับไปยิงไป ยิงไป skill 2ไปอ่ะ ยืนยังยวงห่างยังโหได้ค่าด้วยอ่ะลูกตี ใจเย็นๆไม่ต้องเข้าหรอกเอาลูกเดินอย่างเงี้ยเลยล่ะ เฮ้ยมันเก่งจริงนะผมว่าอีกฝ่ายมันไม่ได้เล่นไม่ดีหรืออะไรหรอกแต่ตัวนี้มันโกงเกินไป พูดได้เลยว่ามันโกงเกินไป <laughs> เนี่ยดูดิผมเวลเท่าไหร่เวล10ละ7 นาทีครึ่งค่าได้เยอะมาก แถมยังได้ assist อีก GPM 600แถมยังฟาร์มไวอีกต่างหาก แต่อาจจะตายก็ได้นะแต่จริงๆมัน stack ได้แต่ผมจะตายนะทำเป็นเล่น เนี่ยแป๊บเดียวก็ฟาร์มได้อะ ถ้า skill 2มัน cooldown เร็วกว่านี้มันจะโกงกว่านี้เยอะอะแต่ผมไม่น่ามันตีเลยไม่ค่อยดีเลย ถ้าชุบมาก็ไร้สาระอยู่ดีอ่ะไม่ต้องชุบหรอก ตอนแรกตะกี้ผมกะว่าจะชุบทันทีไงผมก็เลยอัพมาในตอนนั้น แต่จริงๆไม่จำเป็นต้องอัพเลยครับผม ulti เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่จริงมันก็ดีแหละในช่วง late game อ่ะบางทีแบบบวกกันมั่วๆไงแล้วมันไปไล่ตัวอื่นไม่ยอมตีหลุม มันก็จบเลยตายเลยนี่ออกนี่
I feel it in the ground.
Abyssal Skull นี่ดีกว่า
Your corruption has robbed the dead of their rest.
บอกค่าแพนด้า เอาละว่าแพนด้ามาสวิตเบดก็ได้มาแพนด้าดีกว่า ดู ดู ดูแล้วจำแล้วนำเอาไปใช้
The cycle remains unbroken.
โคตรโหด <laughs> กินขาดแน่นอน รับประกันนี่ครับเลี้ยวก่อนแล้วค่อยแบบให้โดนมันจะอยู่ได้นานยิ่งขึ้นมันจับได้นานยิ่งขึ้นยิ่งเราใช้ skill จับได้นาน เท่าไหร่
New place is safe.
เผลอๆตายได้นะถ้า creep มาเพิ่มเนี่ย
The cycle remains unbroken.
แล้วมันดันป้อมไวด้วยอ่ะ มันไม่ใช่เก่งกับคนมันเก่งกับป้อมด้วยอ่ะแต่มันมีช่วง limit ของมันอยู่คือ ช่วงแรกๆเราต้องได้เปรียบจริงๆครับผมไม่งั้นจะเล่นเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูป้อมเดี๋ยวดูป้อมเดี๋ยวดูป้อมนี่ไง นี่ไง คือโกงโคตรโคตรรีมานาอีกมีดูดเลือดอีกเอ้า เทพเจ้าแห่งความโกงอ่ะ ยังไงจับได้ด้วยเอ้า เรียบร้อยหรือเปล่าไม่น่ารอดแล้วล่ะ <laughs> ผมว่าดันขึ้นบ้านบาแหลกได้ด้วยเนี่ยเกมนี้เผลอๆ15 นาทีจบครับผม ดูป้อมดูป้อม ดูป้อมเพื่อนเราแทบไม่เสียเลือดเลยขึ้นบ้านได้เนี่ยทำเป็นเล่น
No longer see the
<laughs>
เอ็นเลยยังได้เลยเนี่ย
เอ็นเลยยังได้ เนี่ยคือทีมเราก็ออกริมานาเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวเจ็บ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 อีไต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  อีไต เมา ตีป้อมดีกว่า นี่ไงไปเลยพ่อหนุ่ม บาแหลกแน่นอนนะผมไม่กันไม่ได้กันยากมาก กันยากอ่ะเอาอะไรมากันน่ะ ฮะ บาแหลกแตก10 นาทีอ่ะ นี่ขนาดไม่ใช่เซตเป็นเดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละผมตายน่ะทำเป็นเล่น เฮ้ยโยนไปทำไมอ่ะ
ตายแบบไม่รู้ตัวเลย
โยนไหมวะ
<laughs>
ปิดโยนเลย คือผมไม่น่าตายตะเกียบไม่น่าไปบวกมันอ่ะเนี่ยปิดโยนดิ แต่มันก็ปิดโยนเชื่อผมไม่สามารถโยนได้หรอกเทเบิลเนี่ยปิดโยนมันไม่ได้ไม่ต้องเปิดแล้ว ปิดแล้วเหมือนกัน มันปิดตรงนี้ได้นะครับผมเวลาโดนเพื่อนแกล้งโอฟิเลียส่งกลับบ้านอะไรเงี้ยกดตรงนี้เลยหายเลย
Of every
โอเคผมออกนี่แล้วกัน
vendors to the
ฮิว ในเป็นของสนับสนุนไว้ผมว่าโอเคนะในช่วงต้นเกมของพวกนี้มันโกงมากเลย ไม่จำเป็นต้องออก damage อะไรเยอะเน้นใช้ creep แล้วก็ skill 3แล้วก็ skill 1ใช้ทุก skill ก็เหมือนฮีโร่ทั่วไปนั่นแหละ เกมนี้มี dark เดี๋ยวผมเพิ่งเห็น เรียบร้อย ไม่ผมไม่ได้ฆ่าเลยแต่ช่างมันเถอะ คนไหนวะ ต้องเลือกชุบด้วยผมเอาไปแค่หนึ่งเอง
ตีอ่ะ
Arise again,
เนี่ยฮิวด้วยปะ บา
I feel it.
แหลกแตกกันนี่หว่า
ใช้อันติตรงศาลเนี่ย
อัพเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวดูนะครับผมกี่วิตอนนี้เที่ยงพอดี
Remember
2 วิเกือบ2 วิ เอ้ยตายเนี่ยทำเป็นเล่นตาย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 
The corruption must not advance.
ตายโอ้โห ยกมาทั้งหมู่บ้าน
Place is safe.
ยกมาทั้งหมู่บ้านไม่น่ารอดละบ๊ายบายลาก่อน
Remains unbroken.
แต่ผมซื้อรองเท้าด้วยกับรองเท้าที่ผมคิดว่าออกจริงๆออกเป็นรองเท้า
Not advance.
warp ก็ได้นะหรือออกเป็นรองเท้า Ghost Marcher ก็ได้หรือว่าออกเป็นอะไรก็ได้มันออกได้หมดอะแต่เกมเนี้ยผมอยากได้เลือดเพิ่มผมก็เลยออกเป็น Steam Boots นะผมจะได้เลือดเยอะๆนะแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากเลย
Of the corruption
ดู creep
find themselves
ดูเวลาดูบ้านป้อมนี้แตกเลย warp ดิรออะไรล่ะ มาป้อมบนมา
The dead no
ดันรัวๆผมไม่จำเป็นต้อง late game เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างไร้ประโยชน์แหละในช่วง late game อ่ะ มันจะเก่งแต่กับ <laughs> เมื่อมี creep เท่านั้นเองอย่างที่เห็นนะผม พอช่วง late game ไปมันก็จะเริ่มทำอะไรชาวบ้านเขาไม่ได้ละ ต้องรีบกอบโกยผลประโยชน์ให้ได้มากที่สุดในช่วงกลางเกม ถึงต้นเกมต้นเกมถึงกลางเกม เนี่ยอย่างเนี้ย อย่างเนี้ย แล้วถ้ามีตัวแบบดันรัวๆอย่างเช่นเนมเปสอะไรพวกเนี้ย มันจะดันได้เร็วขนาดไหนลองคิดดูนะ
The roots of every tree
แล้วยิ่งเป็นโหมด CM อีก
to the
โคตรเทพ <laughs> อยากให้ลองไปฝึกเล่นกันแต่อย่าเล่นนะผมขอร้องอย่ามาเล่นในโหมด CM กันเลยมันโกงเกินไป มันเก่งมากอ่ะมันเป็นตัวกลางที่เทพมากๆอ่ะ จะบอกได้ว่าเป็นกลางที่เก่งที่สุดก็อาจจะไม่เวอร์ไปก็ได้อ่ะเพราะมันเก่งจริงๆอ่ะดูดิ แค่แป๊บเดียวอ่ะ
The corruption must
บ้านจะแหกแล้วอ่ะ แต่จริงๆตัวแก้ทางผมมันก็มีอยู่นะแต่ว่า ต้องใช้ของเยอะหน่อยนึง นี่ไงมาทำไมเนี่ยมาทำไมนะฮะตายเนี่ย จับตัวนี้แทนก็ได้ว่า ให้ตัวนั้นมันจับยากเย็นนักอะ ให้ผมตายปะเนี่ยเอ้ยโดนใบ ชิบหอยแล้วไม่น่ารอดนะผมโดนทุก skill งี้เรียบร้อยแต่มันก็ไม่น่ารอดเหมือนผมนั่นแหละ ทีมมันอะนี่ไงยังไม่ปิดโยนด้วยอ๋อ combo เรียบร้อย ชนะแน่นอนนะผมก็เอามาเนี้ยตัวเนี้ยมันเก่งมันนี้ไม่มีอะไรมากเลย และคลิปนี้ผมว่าน่าจะจบเร็วด้วยเพราะเดี๋ยวก็แตกก็ลาบาแหลก ตายหมดอย่างนี้แล้วเราดันเร็วมาก คือโกงมาก แต่ผมเอา ulti ไปนะจริงๆไม่ต้องอัพก็ได้หรอก ulti มันไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่มันก็ดีอ่ะมันก็ดีบางจังหวะ เรียบร้อยสวิปเบดไม่น่ารอดนะผม มาตอดเอายังไงด็อกเตอร์มายังไงด็อกเตอร์มาโดน stun เพเบิลไปยังไงโยนเข้าไปหาชิปเปอร์ชิปเปอร์โดนเอาเฟดยิงอยู่ลุมยิงกับสลิเตอร์ไม่น่ารอดผมติดพิษ deny หรือเปล่าไม่มีครับผม บาแหลกแตกเรียบร้อยซื้อนี่เลยแล้วกันตังเหลือตังเหลือ ตังเหลือตังเหลือ15 นาที concede แล้วผม แต่เขาจะกดหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่ง
Remains unbroken.
แต่ผมมีรองเท้าสองรองเท้าเลย ไหนๆก็ไหนๆมันจะจบอยู่แล้ว เนี่ยผมเอาลูกเราเนี่ยแหละช่วยตีเรียบร้อยแล้วเขาก็ concede เรียบร้อยก็ไม่มีอะไรมากตัวเนี้ยง่ายๆเลย skill 3 skill 2ยืนกลางเก่งที่สุด ยืนเลนโซโล่ก็ได้ยืนเลนได้ทุกเลน แต่ยืนกลางจะเทพเป็นพิเศษ <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผมก็ขอบคุณมากครับที่รับชมกันก็ถ้ามีอะไรก็สามารถ comment กันได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็ไม่มีอะไรละตัวเนี้ยมีแค่นี้เองจริง ๆ ก็ bye bye ครับผม bye จ้า bye จ้า bye bye ยูลาก่อนนะครับ นี่แกนดูอิต ฟุม